ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ โคจรได้ตำแหน่งมหาอุจ สุขสว่างเจิดจรัสมีพลังที่สุดในรอบ สิบสอง ปี มาครั้งนี้วันที่ สอง ตุลาถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ย่อมส่งผลดีต่อทุกลัคนาราศีในเรื่องต่างๆกัน ลัคนาตุล งานรุ่งขั้นสุด สิ่งที่ทุ่มเทมาเกิดดอกออกผล ชื่นใจหายเหนื่อย สำหรับชาวลัคนาตุล คุณเหนื่อยมากมาตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมคะ และในที่สุดวันนี้ดาวพฤหัสบดีก็ให้รางวัลกับคุณแล้วนะคะ สิ่งที่คุณได้ทุ่มเทมาตลอด ทั้งลงแรงกายแรงใจด้วยความตั้งใจสุดๆ ความพยายามของคุณจะเกิดดอกออกผล เกิดผลสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ รับรองว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับผลนั้นทำให้คุณรู้สึกชื่นใจหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุจในเรือนกรรมะของคุณจึงส่งผลต่อเรื่องงานโดยตรงเลยนะคะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความสำเร็จ หรือท่านที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กร ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้รับโบนัสก้อนโตนะคะ จึงเป็นข่าวดีส่งท้ายปลายปีนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาตุลทุกๆท่านนะคะเพราะดวงของคุณโดดเด่นเจิดจรัสที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการงานค่ะ ชาวลัคนาตุลที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้เป็นรางวัลในความภาคภูมิใจของคุณเอง ว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือทำทุ่มเทเต็มที่ วันนี้จะสำเร็จเกิดดอกออกผลเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้สิ่งดีๆที่คุณได้รับอาจจะไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดของคุณด้วยนะคะว่าดาวพฤหัสบดีมีกำลังมากน้อยแค่ไหน ซึ่งคุณจะทราบได้จะต้องมาตรวจดวงชะตาส่วนบุคคลค่ะ หากคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ การที่คุณได้รู้ดวงชะตาล่วงหน้า เพื่อวางแผนชีวิต รู้จังหวะของดวงชะตา ทั้งจากดวงดาว และจากดวงใจคุณเอง กดติดตามช่อง duangjai by อาจารย์นิสาไว้นะคะ แล้วคุณจะมีคำตอบค่ะ